เพราะฉะนั้นแล้ว คนที่บอกว่ามันวุ่นเหลือเกินฝ่ายพวกนปกก็วุ่นฝ่ายพันธมิตรก็วุ่นแสดงว่าคนพวกนี้เป็นคนที่น่ากลัวมากที่สุดในสังคมไทย เพราะเป็นคนที่ วันหนึ่งไฟไหม้บ้านเขา เขายังไม่รู้ว่าทำไมไฟไหม้บ้าน และไฟไหม้บ้านเขาก็จะเป็นประเภทที่เมื่อไฟไหม้บ้านเขาจะลากเตียงมาตั้งอยู่ริมถนนแล้วก็นอนอยู่ริมถนนมองให้ไฟไหม้บ้านเข้าไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่คือคนประเภทนี้ในสังคมไทยซึ่งยังมีอีกพอสมควรเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากพี่น้อง เป็นเรื่องที่น่ากลัวเพราะคนพวกนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะไม่ถามไถ่ว่าทำไมมันถึงเกิดแล้วใครทำมันทำให้มันเกิดคนพวกนี้จะไม่ขอยุ่งอะไรอยู่อย่างเดียวขอทำมาหากินไปโดนภาษีเก็บหนักก็ไม่สนใจก็จะทำมาหากินโดนตำรวจรีดไถก็จะไม่สนใจขอทำมาหากินลูกไปขายเนื้อขายตัวเพื่อเอาเงินไปเรียนหนังสือก็จะไม่สนใจขอกูอยู่อย่างนี้เพราะคนประเภทนี้เกิดมาเขาเรียกว่าชิงหมาเกิด พี่น้องครับ เรามีคนประเภทนี้เยอะ จริงๆคนชิงหมาเกิดประเภทนี้ต้องจับมันใส่กระทงแล้วลอยออกไปให้หมด เอาไหนๆก็ลอยกระทงแล้ว ลอยลอยกระทงเอาลำดิลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วเข้ามารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำละนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วเข้ามารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจขอบคุณครับพี่น้องครับ